สวัสดีครับ วันนี้เรามา setup NAS Synology ดี เอส เก้าสองสาม Plus เตรียมส่งมอบกันครับ NAS รุ่นนี้เป็น NAS สี่ Bay นะครับ แต่ลูกค้าใส่ฮาร์ดดิสก์แค่ สอง ลูก เป็นฮาร์ดดิสก์ สิบ เทราไบต์ Seagate Iron Wolf Pro ทำ Synology Hybrid RAID ต่อมาเราจะทำการแกะกล่อง NAS นะครับ เพื่อเอาตัว NAS ออกมาใส่ฮาร์ดดิสก์ครับ เมื่อแกะ NAS ออกมาแล้ว ช่างจะทำการถอด bay ของตัว NAS ออกมานะครับ bay หนึ่งและ bay สอง เพื่อใส่ฮาร์ดดิสก์ครับ Bay ของ Synology รุ่นนี้จะมีกิ๊บล็อกในตัว เราสามารถเอาฮาร์ดดิสก์ใส่เข้าไปโดยไม่ต้องใช้น็อตได้เลยครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้วเราก็จะเอา bay ใส่กลับเข้าไปที่ตัว NAS ครับ ขั้นตอนต่อไปช่างจะนำตัว NAS ไปเสียบเข้ากับระบบเน็ตเวิร์กของร้าน เพื่อทำการ setup ดี เอส เอ็ม และ RAID ครับ เมื่อเสียบ NAS เข้าระบบเรียบร้อยแล้ว ช่างจะเปิดโปรแกรม Synology Assistant นะครับ เพื่อทำการ setup ในขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ระบบได้ทำการ setup ดี เอส เอ็ม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปช่างจะทำการ setup Username Password ชั่วคราวให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนต่อไปช่างจะทำการสร้าง Storage Pool และ Setup RAID เอส เอช อาร์ ให้ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ NAS ก็พร้อมใช้งานแล้ว ลูกค้าเพียงแค่นำ NAS ไปต่อเข้ากับระบบเน็ตเวิร์กของที่บ้าน และโหลดโปรแกรม Synology Assistant แล้วล็อกอินด้วย Username Password ชั่วคราวที่ช่าง setup ขึ้นมา เพียงเท่านี้ก็ใช้งาน NAS ได้แล้วครับ